สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พาเพื่อนๆไปเข้าครัวอีกนะครับ วันนี้ครับ เป็นอะไรนั้นตามไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เป็นยำปลากรอบนะครับเพื่อนๆ วัตถุดิบมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีปลากรอบนะครับ ปลากรอบ ก็มะเขือเทศหั่น หอมแดงหั่น พริกหั่นนะครับ แล้วก็ถั่วลิสง แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะครับเพื่อนๆ ก็มีน้ำปลานะครับเพื่อนๆ น้ำมะนาว น้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ลงไปครับเพื่อนๆ คลุกเคล้ากันให้เข้านะครับ เข้าที่นะครับเพื่อนๆ เราอยากกินรสไหนเราก็ปรุงไปตามนั้นนะครับเพื่อน หลังจากนั้นก็ใส่ปลากรอบลงไปนะครับเพื่อนๆ ปลากรอบลงไปนะครับ มาคลุกเคล้านะครับเพื่อนๆ ปลากรอบได้ที่แล้วก็ใส่จำพวกผักจำพวกถั่วนะครับ ลงไปครับ ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็มาคนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ มีสีสันนะครับเพื่อนๆ เราทำเองนะครับ กินเองนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ตักใส่จาน พร้อมที่จะกินนะครับเพื่อนๆ เรามาลองชิมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นรสชาติเป็นยังไงนะครับ